สวัสดีครับทุกคนอีกครั้ง ทีแรกก็ว่าจะไม่ขึ้นไปแล้วนะ แต่ว่ายังพอมีเวลานะครับผม กับ วัดพระบาทภูพานคำนะครับ ที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับผม ไหนๆก็ได้มาแล้วนะครับ เราก็ต้องขึ้นไปให้สุดนะครับ แล้วหยุดที่การไม่มีตังค์นะครับผม วันนี้ก็จะพาทุกคนไป เมื่อยตุ่ม นะครับ นี่ จะไหวไหม ทุกคน วัดพระบาทภูพานคำนะครับ เราจะขึ้นไหวไหม ไปกัน ในขั้นบันไดเขาจะเตี้ยนะทุกคนทำให้เราเดินง่ายนะครับไม่ ไม่เหนื่อยมากนะครับ ถ้าขั้นบันไดเตี้ยๆแบบนี้เวลาเราเดินนะมันจะ ไม่เหนื่อยมากทำให้คน แก่ผู้เฒ่า ผู้แก่นะครับเดินเดินสะดวก บันทึกไปด้วยแล้วก็แบตหมดไปด้วยนะครับ ก็จะพ่วง power bank ถือกัน พ่วง power bank มาด้วยนะครับกล้อง เพื่อให้เรา เก็บภาพได้สมบูรณ์ ดู ดอยสุเทพก็ไปแล้วเชียงรายก็ไปแล้ว สระบุรีก็เดินแล้ว มาเดินขอนแก่นบ้านเราด้วย ดูสิจะไหวไหมนะครับ คือขั้นบันไดก็ไม่สูงนะทุกคนแต่ขั้นบันไดกว้าง หินที่หินขอนแก่นก็จะเป็นหินแบบนี้ นี่นะ คล้ายสระบุรี คล้ายสระบุรีนะแต่เป็นหินแบบนี้ เหมือนน้ำเซาะ เหมือนน้ำเซาะนะทุกคน มันเซาะจนเหมือน เหมือนกระดูกปุนๆ ไป เดี๋ยวเราเดินไปถึงข้างบนกันนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวจะหมดแรงมันจะถ่ายรูป ไปไปไป ฝนกำลังตก อากาศ อากาศกำลังเย็น ไม่เย็นดิอากาศกำลังดี ว้าวทุกคน มันก็จะคุ้มเลยนะครับ รอยพระพุทธบาท อันนี้ เดี๋ยวเราเดินไปสุดกันนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะหมดแรง ก่อน เดี๋ยวเราค่อยลงมา เอ้า ขับรถขึ้นมาได้นี่ไง ใช่ ไม่ใช่ว่าขับรถไปกันนะ ใช่ก็ขับรถขึ้นไปกันหรือเปล่าวะ ทำไมเราเดิน ตายตายตาย ไม่เป็นไรนะครับทุกคนเพราะว่าการเดินของเรามันก็จะคุ้ม ค่า กับการได้ชมบรรยากาศ รอบข้าง นี่ก็สวย ครับ นี่ เปลี่ยนแล้ว ถ้าใครดู คลิปผมบ่อยๆนะครับ สิ่งที่จะได้ยินคือเสียงหอบ หอบแห้งๆนะ ใกล้แล้วทุกคน ใกล้แล้ว ตอนนี้ ขาไม่มีแรง ว่าแล้วมีคนขับรถขึ้นไปเลย โอ้ย เพิ่งเพิ่งรู้ว่าขับรถขึ้นมาได้
ย่างขึ้นบ่ครับ ผมก็เคยย่างคือกันล่ะ
โอ๊ย เอามา หายใจกันก่อน ยิ้มกันทุกคน มันเคยมาเหยียบ กรุณาถอดรองเท้าด้วยเด้อ โอ๊ย นี่ สวยไหมครับทุกคน เดี๋ยวจะเข้าไปไหน ปิดแล้ว มีมาไม่ทันนะครับทุกคน พอดี หลวงพ่อใต้หลวงพ่อปิดแล้ว ปิดแล้ว
เขามาทำบุญก็เลยเอาเขามาใส่เพราะเขาได้บุญ เขามาถวายสังฆทาน
คนมาหลายวะครับสงกรานต์
หลายอยู่ สงกรานต์ปีนี้ส่งคนหลายๆแหม
มันหลังโควิดน้ำแล้วก็ มันหลายอย่าง
อันเขาเจ้าเขาเจ้าบ่อยากอยู่กรุงเทพ
แม่นครับมันแผ่นดินไหว
เขาเจ้า หลั่งกลับบ้าน
แผ่นดินไหว
เออแผ่นดินไหวแต่ว่ามันมันก็ไหวมาเรื่อยๆเด้
อีกอย่างคือทางคนอยู่คอนโดห้องเขาห่างแล้วสิ มันแผ่นดินไหวแล้วเขาอยู่บ่ได้เขาก็ต้องกลับ
มันมันร้าว
แม่นครับ
มันมันบ่พังแต่มันร้าว
มันร้าวเพราะว่าข้างล่างกรุงเทพมันเป็นโคลนไหมครับ มันโยกซื่อ
ตึกมันก็ลาว แต่มันก็บ่ถึงกับถล่มคือจัง
มันบ่มันบ่ได้ร้าวแบบจั่งซั้นหรอกครับ มันแค่ผนังหรือว่าปูนที่เขาฉาบไว้อะมันแตก แต่โครงสร้างมันบ่ได้เป็นอิหยัง เพราะเขา วิเคราะห์มาแล้วก่อนเขาสร้างเขาตอกเสาเข็มบักลึก ขณะที่ตึกอยู่ทองหล่อที่มันโยกไปโยกมามันก็ยังบ่ถล่ม
ติมันก็โยกน้ำน้ำกันแรงกันไปแหละ
แม่นบ่หม้องหั้นมันโคลนคักๆเลยมีข้างล่างมีแต่โคลนครับเพราะมันอยู่ใกล้คลองแสนแสบ มันก็เลยโยกจั่งซั้น
แต่ว่าสตงเนี่ยมันโตเร็ว
โอ้มันถ้าว่าถล่มมาปูนเป็นเศษน้อยๆแทนที่มันสิเป็นเศษใหญ่ๆเศษแข็งๆแบบ จั่งซี้คือปูนคืออิฐคือ
คล้ายๆกับ เสื่อมสภาพ
ครับ แม่น
เอาของ
ที่เขาบอกว่าปูนมีแต่ทรายอะ กับ กับถล่มลงมาแล้วเป็นขุย ปกติถ้าปูนมันแน่นมันสิติดติดตามโครงเสาเป็นแผ่นเป็นแผ่น
เป็นคุณของมันเนาะ
งานน่ะเป็นฝุ่น อ๋องั้นยางมานี่รอยพุทธบาท เออนี่ยังไคฝนยังตกอยู่อยู่บ้านผมบ่ตกครึ้มซื่อๆบ่ตก
ทุกวันนั่น
ครับ
อยู่นี่ก็ตกสองสามเทื่อตกแห้งเทื่อนึงแล้วก็ตกพ่อ หาเปียกเทื่อนึงตกพ่อดินไล่เทื่อนึง
มันเป็นจั่งซี้มันมักตกช่วงสงกรานต์
บัดนี้ก็หายไปเลย
โอ้มัน
มื้อนี้ก็บ่ใช่ว่าตกมันมันลง
มันชันอยู่ตอนนี้ <laughs> ยังไคผมบ่เอารถขึ้นมา ถ้าเจอรถผมบ่มีแรง
เนี่ยมันก็สิให้ขี่ม้ามันยังขึ้นได้
มันมันเป็นรถเกียร์ มันเป็นเกียร์มันก็เลยนั่น ถ้ารถผมเกียร์ออโต้มันก็เลยแบบ รถเก่านำ
บ้านเราจอดอยู่
งานครับ จอดให้แน่นะครับ
เนาะ
<laughs> ลุงอย่าเลยนะลุง ลุงลุงลุงครับ ลุงอย่าเลยผมด้วย <laughs> ครับเพื่อน ขอบคุณครับ เฮ้ วันนี้ เราก็ได้มาที่วัดพระบาทภูพานคำอำเภออุบลรัตน์นะครับ จังหวัดขอนแก่นแล้วนะทุกคน ขอให้ทุกคนได้บุญ สำหรับการมาตุ้มโฮมวันนี้นะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่นะครับ ทุกคนสวัสดีครับ